เริ่มสงสัยแฟนว่าจะมีกิ๊กอยากเตรียมตัวเตรียมพยานหลักฐานที่จะฟ้องมันต้องเตรียมตัวยังไงแล้วเตรียมแบบไหนฟ้องไปศาลถึงจะให้เป็นล้าน ช่วงนี้มีข่าวบ่อยดาราเตียงหักนะฮะมีการฟ้องชู้ฟ้องกิ๊กเรียกค่าเสียหายเป็นล้านสองล้าน ก็เริ่มสงสัยแฟนเรานะว่าช่วงหลังมีพฤติกรรมลับๆล่อๆมีความลับกับเราเยอะโทรศัพท์ก็เริ่มใส่รหัสโทรไปก็ไม่ยอมรับบอกเฮ้ยอะไรวะมันต้องมีอะไรแปลกๆในส่วนถ้าเราสงสัยจริงๆนะฮะอยากเตรียมตัวเตรียมพยานหลักฐานที่เราจะฟ้องชู้เนี่ยมันต้องเริ่มเตรียมตัวยังไงแล้วในส่วนของค่าทดแทนทางด้านจิตใจเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่ศาลสั่งให้เป็นล้านเหมือนที่พวกดาราเขาฟ้องกัน ในเรื่องนี้เราต้องมาศึกษาหลักกติกานิดหนึ่ง ซึ่งในการฟ้องชู้กฎหมายก็มีการกำหนดไว้นะฮะในตรงนี้กำหนดไว้ในมาตราไหนยังไงครับ
กำหนดไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก นะคะ
ครับ
ได้บัญญัติไว้ว่า สามีหรือภรรยาอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันสามีภรรยา
ครับ
เป็นชู้หรือมีชู้
ครับ
หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิณ
ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งสามารถฟ้องหย่าได้
ครับ นอกจากนั้นการฟ้องชู้กำหนดไว้ในมาตราไหนครับ
และอีกอันในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในมาตรา หนึ่งห้าสองสาม นะคะ
ครับ
เมื่อศาลพิพากษาให้หย่ากันเพราะเหตุตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับ
ได้กล่าวไว้ว่า วรรคหนึ่ง ภริยาหรือสามีมีสิทธิได้รับค่าทดแทนจากสามีหรือภริยา และจากผู้ซึ่งได้รับอุปการะเลี้ยงดู หรือยกย่องหรือผู้ซึ่งเป็นเหตุแห่งการหย่านั้น
ครับ ครับ
วรรคสอง
ครับ
สามีจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินภริยาในทำนองชู้สาวก็ได้
ครับ
และภริยาจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นโดยแสดงตนเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวได้
ครับ
และวรรคสาม ถ้าสามีหรือภริยายินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจให้อีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
กระทำตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับ
วรรคหนึ่ง หรือให้ผู้อื่นกระทำตามวรรคสอง
ครับ ครับ
สามีหรือภริยานั้นจะเรียกค่าทดแทนไม่ได้
ครับ
มาตรา หนึ่งห้าสองเก้า
ครับ
สิทธิฟ้องร้องโดยอาศัยเหตุในมาตรา หนึ่งห้าหนึ่งหก
ครับ
วรรคหนึ่งสองและสาม
ครับ
หรือวรรคหก หรือมาตรา
ครับ
หนึ่งห้าสองสาม
ครับ
ย่อมระงับไปเมื่อพ้นกำหนด หนึ่งปีนับตั้งแต่วันผู้กล่าวอ้างรู้หรือควรรู้ความจริงซึ่งตนอาจยกขึ้นกล่าวอ้าง
อ่านั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีเราต้องการฟ้องชู้ โดยปกติฟ้องชู้ฟ้องได้เลยแต่ถ้าจะฟ้องคู่สมรสสามีภรรยามาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกนะฮะมันจะต้องหย่ากันด้วยเหตุที่มีชู้ แต่ถ้าฟ้องชู้ฟ้องได้เลย ซึ่งในส่วนของมาตราหนึ่งห้าสองสามบอกว่าสามีมีสิทธิ์ฟ้องบุคคลซึ่งมาล่วงเกินภรรยา นั่นหมายถึงว่าแค่มาล่วงเกินฟ้องได้เลยแต่ในส่วนภรรยาจะไปฟ้องหญิงอื่นซึ่งมายุ่งเกี่ยวกับสามีมันต้องมีพฤติการแสดงตนโดยเปิดเผยนะฮะว่ามีความสัมพันธ์กับสามีเรา ในตรงนี้คำว่าแสดงตนเปิดเผยมันไม่ใช่ว่าแอบลับลับล่อๆไปอยู่โรงแรมโทรนัดไม่ใช่มันจะต้องมีการควงกันออกงานไปเที่ยวที่เปิดเผยต่อสาธารณชนไปกิน เค เอฟ ซี ไปกิน เอ็ม เค อะไรเหล่านี้มันจะต้องมีการโชว์ตัวนะฮะมันถึงจะฟ้องเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้ และในส่วนค่าทดแทนนะฮะที่เราจะฟ้องเข้าไปโดยปกติศาลกำหนดเรื่องค่าทดแทนไปยังไงครับว่าศาลให้ยังไง
มาตรา หนึ่งห้าสองห้า ค่าทดแทนตามมาตรา หนึ่งห้าสองสาม และมาตรา หนึ่งห้าสองสี่ นั้น ศาลให้วินิจฉัยตามควรแก่พฤติการณ์ โดยศาลจะสั่งให้ชำระครั้งเดียว หรือแบ่งชำระเป็นงวด ๆ และมีเวลาที่กำหนดตามศาลจะเห็นสมควรก็ได้
ครับนั่นหมายถึงว่าถ้ากรณีว่าสามีภรรยาเราไปมีชู้นะฮะแล้วก็คือถ้าเกิดสามีก็คือแค่ล่วงเกินภรรยาส่วนภรรยาจะฟ้องอย่างอื่นนั่นคือต้องแสดงตนโดยเปิดเผยการที่ศาลจะสั่งให้ค่าทดแทนนะฮะศาลจะมองถึงพฤติการว่าให้วินิจฉัยศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการหนึ่งด้านจิตใจสองด้านชื่อเสียงนะทดแทนด้านร่างกายและจิตใจทดแทนด้านชื่อเสียง ด้านร่างกายและจิตใจศาลจะมองดูว่าหนึ่งคุณอยู่ด้วยกันมากี่ปีมีลูกกี่คนมีฐานะครอบครัวยังไงนะแล้วจากการที่ว่ามีชู้มีกิ๊กคุณเข้าโรงพยาบาลไหมหนีไปบวชไหมคือสภาพจิตใจคุณย่ำแย่ขนาดไหนคุณต้องเตรียมหลักฐานในส่วนนั้น แต่ทีนี้ในส่วนของค่าทดแทนด้านกิตติยศชื่อเสียง คุณประกอบอาชีพอะไรมีลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเยอะไหมการกระทำของหญิงอื่นทำให้ลูกน้องขาดความเคารพยำเกรงทำให้ธุรกิจในวงสังคมเสื่อมเสีย คุณต้องโชว์ power ทางด้านอาชีพ เงินรายได้อ่ารายการ statement เงินเดินเข้าออกเหล่านี้เป็นพฤติการที่ศาลจะสั่งให้จ่ายค่าทดแทนตามมาตราหนึ่งห้าสองห้า ทีนี้ในส่วนของการที่ว่าอ้าวโอเคทราบแล้วแหละว่าเราสามารถฟ้องได้ตามหลักตัวนี้การเตรียมตัวนะฮะในส่วนการเตรียมตัวเบื้องต้นเลยคุณจะฟ้องใครคุณต้องรู้ชื่อนามสกุลเขาไม่ใช่ว่าเห็นแต่หน้านะฮะฉันรู้จักหน้าแต่ทนายเขาจะฟ้องยังไงอ่ะในเมื่อเขาฟ้องเป็นภาษาหนังสือ ฉะนั้นคุณต้องลงพื้นที่ไปสืบว่าชื่อนามสกุลอะไรนางนี้เพื่อที่ทนายจะหาข้อมูลในการฟ้องเป็นภาษาหนังสือไปหาเขา สองในการเตรียมตัวว่าเขาเป็นชู้นะฮะกรณีสามีคือเอาแค่เป็นชู้แต่ภรรยาหนักเลยคุณต้องเตรียมว่าเขาไปแสดงตนโดยเปิดเผยสถานที่ต่างๆคุณถึงจะฟ้องได้นั่นคือหนึ่งพยานบุคคลที่ยืนยันว่าเห็นเขาตามสถานที่ต่างๆสองนั่นคือรูปถ่ายนะไปนั่งกิน เอ็ม เค นั่งกิน เค เอฟ ซี นั่งกินซุกี้อะไรเหล่านี้มันต้องเล่ไปตามสถานที่สาธารณชนที่เขามองเห็นและเขารู้ว่าโอเคคุณมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันหรือแสดงตนโดยเปิดเผยว่าเป็นภรรยาอีกคนนั่นคือศาลจะสั่งให้นะฮะ ส่วนค่าเสียหายเราก็ต้องเตรียมแล้วฮะสุดท้ายพยานหลักฐานเรื่องค่าเสียหายหนึ่งโอ้ฉันเข้าวัดเข้าวาไป จำศีลภาวนาป่วยจิตอย่างหนัก หรือเข้าโรงพยาบาลนะได้ให้น้ำเกลือถ่ายรูปมาเลยศาลสงสารศาลให้เยอะ นอกจากนั้นฐานะทางสังคมคุณเตรียมมาฉันมีอาชีพอะไรรับเหมาก่อสร้างประมูลงานร้อยล้านพันล้าน เป็นอาชีพนักแสดง เป็นผู้มีชื่อเสียงนะฮะในวงสังคมใน YouTube Social เหล่านี้นะฮะคุณสามารถนำไปอ้าง เพื่อที่ศาลจะได้วินิจฉัยตามมาตรา หนึ่งห้าสองห้า ศาลจะวินิจฉัยให้ค่าทดแทนตามควรแก่พฤติการ เหล่านี้เป็นการเตรียมตัวที่จะฟ้องร้องนะฮะเมื่อเราได้พยานหลักฐานครบเตรียมชื่อนามสกุลพยานหลักฐานที่เป็นชู้ พยานหลักฐานที่แสดงตนโดยเปิดเผย ความเสียหายทางด้านร่างกายและจิตใจเกียรติยศชื่อเสียงฐานะอาชีพการงาน ไปพบทนายความ ทนายความจะยื่นฟ้องไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อเรียกตัว หญิงชู้ชายชู้มาพิจารณาคดี แต่ถ้าคุณต้องการเรียกค่าเสียหายจากพ่อตัวดีหรือแม่ตัวดีด้วย ต้องฟ้องหย่าด้วยถึงจะฟ้องเรียกค่าเสียหายจากแฟนเราได้ ในเรื่องนี้ศาลเคยมีคำวินิจฉัยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเรียกค่าเสียหายจากชายชู้หญิงชู้ไว้ เป็นฎีกาตัวไหนครับ
เป็นศาลคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองห้าแปดแปดทับสองห้าหกหนึ่ง นะคะ
ครับ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราสอง หนึ่งห้าสองสาม วรรคสอง
ครับ
โจทก์ซึ่งเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมายมีสิทธิเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นได้นั้น
ครับ
ต้องมีข้อเท็จจริงว่าหญิงอื่นแสดงตนว่ามีความสัมพันธ์กับสามีตนในทำนองชู้สาวโดยเปิดเผย
ครับ ครับ
ทำหน้าที่ นำสืบให้ได้ความชัดเจนจึงตกแก่โจทก์
ครับ
จากการที่โจทก์นำสืบว่าจำเลยได้มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับช
ครับ
สามีโจทก์
ครับ
โดยได้ติดต่อกันทางโทรศัพท์เคลื่อนที่
ครับ
ส่งข้อความทางโทรศัพท์ ส่งข้อความแชท
ครับ
ทางระบบเครือข่ายไลน์
ครับ
มีการนัดหมายกันไปมีเพศสัมพันธ์ตามสถานที่ต่างๆ
ครับ
และนำและมีคลิปวิดีโอจากการมีเพศสัมพันธ์ระหว่างจำเลยกับช
ครับ
รวมถึงชได้ส่งดอกไม้ให้จำเลยเป็นประจำ
ครับ
และโอนเงินเข้าบัญชีจำเลยแต่โจทก์มีตัวโจทก์มาเบิกความเพียงปากเดียว
ครับ ครับ
จำเลยกับชมีพฤติกรรมดังกล่าว
ครับ
แม้จำเลยยอมรับในรายงานระบบกระบวนการพิจารณาว่า
ครับ
จำเลยมีเพศสัมพันธ์กับชจริง
ครับ
แต่จำเลยก็ไม่ได้ ไม่ได้รับว่าตนเองอยู่ในฐานะภริยาอีกคนของช
ครับ
หรือชได้มีพฤติกรรมยกย่องตนเองฉันสามีภรรยาแต่อย่างใด
ครับ
ภาพถ่ายและคลิปวิดีโอโจทก์ก็ได้มาจากชทั้งสิ้น
ครับ
การที่โจทก์รู้เห็นถึงความสัมพันธ์ของช
ครับ
กับจำเลยเกิดจากคำบอกเล่าของสามีของโจทก์
ครับ
หาใช่การกระทำทั้งชและจำเลยที่มีการแสดงออกโดยเปิดเผย
ครับ
จนเป็นที่รับรู้และเข้าใจต่อบุคคลอื่น
ครับ
ไม่ปรากฏพฤติกรรมว่าชได้เลี้ยงดูยกย่องจำเลยเป็นภริยาหรือแยกไปอาศัยอยู่กินด้วยกัน
ครับ ครับ
หรือพาจำเลยไปเปิดตัว ตามสถานที่ต่างๆ
ครับ
แบบเปิดเผย
ครับ
ไม่มีการแสดงออกทั้งทางภาพถ่าย การระบุสถานะในสื่อสังคมออนไลน์ปรากฏต่อสาธารณชน
ครับ ครับ
ไม่มีพยานบุคคลอื่นรู้เห็นถึงความสัมพันธ์ของบุคคลทั้งสอง
ครับ
ย่อมไม่สามารถเรียกค่าทดแทนจากจำเลยได้
ครับ
เพราะจำเลยไม่ได้แสดงตนเปิดเผยว่ามีความสัมพันธ์กับสามีในโจทก์
ครับ
ในทำนองชู้สาว
ครับ
ตามนัยแห่งบทบัญญัติมาตรา หนึ่งห้าสองสาม วรรคสองค่ะ
ครับ ดังนั้นตอนนี้ถ้าใครสงสัยแฟนว่าจะไม่ซื่อนะฮะ มันก็ต้องต้องเตรียมตัวเตรียมพยานหลักฐานตามที่ทนายอานนท์ว่านะฮะ ถ้าปุ๊บปั๊บเจอตัวปั๊บมันจะได้ฟ้องได้ทันที